เคยเอาของที่ไทยไปขายที่จีนบ้างไหมคะฮาวนาวสู้ชีวิตทุกคลิปสู้กับวินมอไซค์ทุกวันอยู่กรุงเทพจะมาเล่าประสบการณ์การเอาของของไทยไปขายที่จีนเรื่องที่ประสบความสำเร็จก็เยอะฟังเรื่องที่ไม่ประสบความสำเร็จกันหน่อยนี้บิมมาแถวถนนบรรทัดทองย่านนี้คือของกินเยอะจริง
นี้ สู้ เทพ เรื่อง วันนี้ ย่าน
ก็เดินมาเรื่อยจนมาหยุดที่ร้านจูนปังนะคะ เห็นคนต่อแถวเยอะดีก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราจะไปต่อแถวกับเขามันเป็นอุปทานหมู่ร้านไหนคนเยอะแปลว่าอร่อยคิวปาเข้าไป200คิวแล้วแต่ไม่เป็นไรยืนดูเขานั่งจี่ขนมปังคือการทอดการอบการคั่วหรือการอะไรวะทุกคนที่นี่นะขึ้นชื่อเรื่อง
หรือ ดี อันนี้ เขาบอก
toast เขาก็มีหัวเชื้อถังข้างๆน่าจะเป็นเนยเอาหัวเชื้อในลงไปยีกับกระทะให้มันเหลวเป๋วแบบนี้นะจากนั้นเขาก็เอาขนมปังลงไปคลุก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 จนหัวเชื้อมันซึมเข้าขนมปังทั้งก้อนเฮ้ยเพลินเอาดีๆรอคิวประมาณ30นาทีคือดูปิ้งทั้งแผ่นคือเพลินไปหมดบรรยากาศในร้านก็ดูตามคลิปวันนี้จะเล่าเรื่องก่อนหน้านี้บิมเป็นคนชอบแต่งตัวมากมาอยู่จีนนะบิมก็เลยเอาพวกเสื้อผ้าปักพื้นเมืองไปขายที่ตอนนั้นที่ถนนคนเดินเชียงใหม่มีคุณป้าคนนึงเขาปักผ้าสวยมากคุณป้าบอกต้องใช้เวลาปักคนนึงเนี่ยทำได้1ตัวต่อวันแล้วลูกค้าบิมที่ประเทศจีนชอบงานนั้นมากตอนนั้นบิมก็คือบินเป็นว่าเล่นเลยนะคะหอบเสื้อผ้าไปขายแล้วก็กำลังจะจดแบรนด์แต่ผ่านไปได้ประมาณ6 คุณป้าที่เชียงใหม่บอกว่ามันน่าลำไยละลูกป้ากับหลานป้าจะไปเก็บลำไยสวนป้ามีน้อยเดียวป้าเนี้ยเสื้อคือหนูบ่ได้ละเลยเป็นเอาว่าคุณป้านั้นไปขายลำไยโลละ3บาทอยู่ประมาณ3เดือนและไม่สามารถทำเสื้อผ้าตัวละพันให้เราได้ธุรกิจนั้นก็เลยล่มไปเป็นบทเรียนว่าหาลูกค้าได้แต่ว่าหาซัพพลายเออร์ได้ไม่ดีพอบางทีก็เอาแน่เอานอนกับคนท้องถิ่นไม่ได้ชาไทยโกโก้นี่ฟังดูเหมือนจะไม่เข้ากันแต่กลายเป็นว่าอร่อยเสยบทเรียนต่อมาอันนี้ราคาแพงบทเรียนนี้ทำให้บิมคิดหนักมากถ้าจะเอาสินค้าไทยไปขายในจีนตอนนั้นเทรนด์รังนกไทยกำลังมานึ่งสังขยานี่คือที่สุดเลยว่ะเพื่อนต่อต่อต่อบิมก็เลยอยากเอารังนกเนี่ยไปขายที่จีนเพราะมูลค่าสินค้ามันสูงเกรดลูกค้าก็อีกประมาณนึงรวยเละแน่งานนี้การนำรังนกเข้าประเทศจีนนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากต้องมีใบอนุญาตค่อนข้างเยอะและละเอียดบิมก็เลยทำผ่านเอเจนต์ค่ะเพราะว่าเราไม่มีเวลาทำเองเราทำงานประจำด้วยให้เอเจนต์เนี่ยเขาไปหาทำใบรับรองให้เราผ่านไปไม่ถึงเดือนบิมก็ได้ใบรับรองมาใบก็ขายรังนกกันปกติจนมีวันหนึ่งมีลูกค้าเนี่ยเอารังนกไปแล้วเขาบอกว่าเขาท้องเสียมันก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมว่าเขาอาจจะไปกินกับอะไรหรือว่าไปกินอะไรมาแล้วท้องเสียแล้วมาเจอรังนกเราพอลูกค้าคนจีนแจ้งมาเนี่ยบิมก็ขอโทษลูกค้าไปเขาก็เงียบหายไปเป็นปีเลยค่ะจนบิมก็ไม่ได้ทำธุรกิจรังนกละเอาดีๆขนมปัง
ไหม เฮ้ย ก่อน ตอน จีน มาก เขา แล้ว เดือน ป้า ก็ อยู่ ธุรกิจ นี่ บาง ใช่ บท และบท จีน ปัง เพราะ แต่ ต้อง ผ่าน เรา ซึ่ง หรือว่า เรา ไป
toast signature ของเขาคือใหญ่มากแกกล้วยก็ใหญ่มากใหญ่เท่าแขนคิดถูกหรือคิดผิดที่เดินเข้าร้านจูนปังมาคนเดียวอ่ะต่อเวลาผ่านไปเป็นปีนะเราก็ได้รับหมายศาลงงเป็นไก่ตาแตกไม่เคยมีเรื่องกับใครส่งมาว่าลูกค้าที่เขากินรังนกแล้วเขาท้องเสียเขาไปโรงพยาบาลเขาก็ให้หมอเขียนว่าทานอาหารแปลกเท่านั้นแหละค่ะเขาเรียกร้องค่าเสียหายมาประมาณ
คิด เรา ป้า แล้ว ปอ
500,000 บาทเป็นทุกข์เลยค่ะเพราะเรื่องมันผ่านไปนานมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตามมาขนาดเราก็จ้างทนายแล้วก็ไปถามเอเจนต์ที่ทำใบรับรองให้เรานะคะปรากฏว่าเอเจนต์ก็หายเข้ากลีบเมฆค่ะเหมือนเขาทำใบรับรองปลอมให้เรานั่นเองซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนสุดท้ายก็คือจะต้องเสียค่าเสียหายให้กับคู่กรณีทนายเขาก็ไปสืบมาว่าจริงๆคู่กรณีเขาเป็นสแกมเมอร์จีนเนี่ยมันจะมีคนที่ถืออาชีพไปไล่ซื้อของคนนู้นคนนี้แล้วก็เอามาว่าไม่ดีบ้างอะไรบ้างก็หาเรื่องฟ้องร้านค้าว่าเป็นของปลอมบ้างหรือสินค้านั้นมันไม่ดีปลอมแปลงอะไรบ้างก็เป็นบทเรียนราคาแพงมากถ้าทุกคนเจอแบบนี้ยังอยากทำธุรกิจในจีนต่อไหมคะ
นี้ ปราก ไป ที่ ชีพ แล้ว มัน มาก